ขออนุญาตแซวผู้พันปุ่นก่อนนะฮะ
ครับ
เมื่อวานไปก้าวไกลนี่ จะไปเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เขาหรือเปล่าฮะเนี่ยหรือว่าจะไป
โอ้
อันนี้
ไม่เกี่ยวไม่รู้ว่าเขาประชุมกันวันนี้คือรู้ว่าประชุมคืออ่านดูในข่าวว่า
อ๋อ ฮะ
ว่าเหมือนกับมีชื่อออกมาแล้ว
อ่า
แล้วเราก็ไม่คิดว่าจบแต่ว่าจริงๆน่ะตั้งแต่ตอนผู้ว่า
อ่า
ก็นัดกับคุณวิโรจน์อ่ะ
อ๋อนัดไปกินกาแฟเหรอฮะ
เออเพราะว่าเพราะว่าไปกินกาแฟแต่พอเย็นหน่อยเขาก็เปลี่ยนจากบาริสต้าเป็นบาร์เทนดี้ <laughs> ก็
<laughs>
ก็ตามตามเวลาตาม
อ๋อคือเมื่อวานเห็นคอมเมนต์เขาแซวไงเพราะว่าเพราะว่าก้าวไกลเขาหาหัวหน้าพรรคพอดีแล้วคุณศิธาไปเนี่ยเขาแบบ
ตามเขา ครับ อืม เขาประชุมกันเสร็จคือดูตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามก็เห็นชื่อออกมาแล้วก็นึกว่าประชุมเสร็จแล้วแล้วผมนัดกันตั้งแต่ตอนผู้ว่าเพราะว่ามันเจอกันยิ่งกว่าบ่อยยิ่งกว่าลูกเมียไง
อ๋อ
พอไปออกรายการเช้าบางทีก็สามรายการทั้งวันก็ตามตามกันไปอย่างเงี้ย
ก็เจอกันหมด
ก็เจอกันหมดก็เลยเดี๋ยวนัดนัดกินกันอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้กินจริงๆนัดคุณองค์คุณเอ้ด้วยเมื่อก่อน
อา ฮะ อ๋อดรเอนะครับ
สุชาติชวีนะว่าแบบเดี๋ยวพอเสร็จแล้วไปกินกันอะไรเงี้ย ก็ก็นัดกันแล้วก็พอมาช่วงนี้ก็เลย
อา
เริ่มว่างแล้วนี่เพราะว่าแบบเอ่อก็เซ็ตแบบ
อา
settle แล้วมีคอรมอแล้วอะไรแล้วก็เลยไปกินแล้วก็ปรากฏว่านัดวันก่อนแล้วเขา
อามีครมแล้ว ครับ
รถเสีย ก็เลยเลื่อนวันมาก็มันลงวันนี้พอดีเขาบอกว่าเขาประชุมผมก็ถ้างั้นก็
อ๋อ ก็วันนี้เลย
ง่ายๆไปกินที่พักแล้วกันเพราะว่าเขาเขาบอกเขาประชุมพรรคเสร็จห้าโมงอะไรเงี้ยผมเอาตอนแรกนัดกันที่อื่น
อ๋อ ครับ ฮะ
ก็เลยมาที่พักแล้วกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามัน
<laughs> ประจวบเหมาะ
นักข่าวเยอะขนาดนั้น
<laughs> เออนี่ๆๆๆแล้วเมื่อวานตกลงได้ไปชนแก้วกับใครบ้างฮะ
ก็ก็ไปแล้วก็เจอเจอคุณคุณต๋อมคุณชัยธวัฒน์หน่อยครับ
ครับ อา
แล้วก็คนอื่นก็เจอเจอทั้งใครอ่ะคุณช่อเจอ
อ๋อ
เอ่อ เท่าพิภพ
อาๆๆๆต้องมานะคนนี้
อ่า ก็ ใช่ต้องมีมีมีเพราะว่าเพราะว่าเป็นช่วงภาคค่ำไงเป็นช่วงโปรโมทพวกอะไรสุราพื้นบ้าน
<laughs> อา <laughs> โอเคครับอ้าวไหนๆเมื่อกี้คุณศิธาพูดชื่อหนึ่งขึ้นมาก็คือคุณช่อ พรรณิการ์ วานิช
ครับ
โอ้ประเด็นนี้ประเด็นใหญ่นะฮะอาจารย์ต้องหันมาถามอาจารย์เช่นกันนะว่ากรณีที่วันนี้เนี่ยศาลฎีกาตัดสินคุณช่อ พรรณิการ์ วานิชมีความผิดฐานฝ่าฝืนจริยธรรมให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตนะฮะอาจารย์ปมเนี่ยมาจากการโพสต์ Facebook ที่มีการพาดพิงสถาบันนะฮะอาจารย์พิชายมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
การตัดสิทธิ์นักการเมืองตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นข้อบัญญัติที่ค่อนข้างจะแปลกๆกับระบอบประชาธิปไตยนะ
ครับ
คือผมไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่ว่าประเทศที่ใช้ระบอบประชาธิปไตยจะใช้มาตรการแบบนี้ ไม่ว่าจะจะมีความผิด
อืม
อะไรก็ตามนะแต่ว่ามันในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นความแปลกมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยไทย ซึ่งไอ้ความแปลกนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นการทำลาย หลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย
อืม
เรื่องของสิทธิพลเมือง แล้วก็สิทธิในการเลือกตั้งแล้วก็ เรื่องของ สิทธิอื่นๆทางการเมือง
ครับ
ผมคิดว่า ในอนาคตเนี่ย ไอ้การตัดสิทธิ์ทางการเมืองโดยไม่ให้เขาสมัครเป็นนักนักการเมืองดำรงตำแหน่งใดๆเลยเนี่ยอันนี้คงจะต้องหาทางพิจารณาในการแก้ไข
อืม ครับ
แล้วก็เอาออกไป
อืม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 
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีตัดสิทธิ์ห้าปีสิบปีอยู่บ้างแล้ว
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เอาก็จริงมันก็ไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าโดยหลักฐานโดยหลักการแล้วเนี่ยเราต้องถือว่า
ครับ
ประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะ
ครับ
แล้วก็มีการศึกษาพอที่จะจำแนกแยกแยะได้ว่านักการเมืองคนไหนเนี่ยจะ ดีหรือไม่ดีนี่เราพูดกันตามหลักการถึงแม้ว่าความเป็นจริงบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างที่มันไม่เป็นไปตามหลักการนี้แต่ว่าโดยหลักการใหญ่
อืม
เราก็ต้องถือหลักอันนี้แล้วคนอื่นจะมาตัดสินแทนประชาชนว่าคนนี้ดีห้ามสมัคร
ครับ
หรือว่าคนนี้ไม่ดีแล้วก็ห้ามสมัคร เลือกตั้ง
อืม
ห้ามสมัครเป็นสส ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันก็ดูจะไม่เหมาะแล้วก็ไม่ไม่สอดคล้องกับการประชาธิปไตยเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ อืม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 คุณศิธาครับมันจะกลายเป็น มาตรฐานใหม่หรือว่าบรรทัดฐานใหม่ไหมครับว่าเหมือนกับถ้าก่อนหน้านี้คุณปรินา มารอบนี้คุณพรรณิการ์ แล้วมันเลยจะกลายเป็นว่าโอ้โหนักการเมืองเดี๋ยวจะหวั่นหวั่นแล้วนะ
ข้อเอ่อข้อหาที่โดนโทษนี่คือตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าตัดสิทธิ์ทางการเมืองนี่ผมรุ่นหนึ่งนะ รุ่นแรกนะบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ด
อา อาๆๆใช่ครับใช่ครับ
พันตำรวจโททักษิณใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหมเป็นนายกรัฐมนตรีก็โดนตัดสิทธิ์คนแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ตัดสิทธิ์การลงสมัครมันตัดสิทธิ์ทุกอย่างทางการเมือง
เขาตัดสิทธิ์เลือกตั้งครับพูดพูดผม
อันนี้อันนี้อัน
เขาตัดสิทธิ์
เลือก
นี้เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
ตั้งอย่างเดียวใช่ไหมครับตัดสิทธิ์
เลยครับ
ใช่ตัดสิทธิ์เลือกตั้งเลย
เลือกตั้ง
คือคือถ้าตัดสิทธิ์ทางการเมืองคือไปเลือกตั้งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้คือไปไปหย่อนบัตรเลือกคนอื่นก็ไม่ได้นะอาจารย์
เอ่อไปหย่อนบัตรเลือกคนอื่นได้แต่ว่าตัดตัดสิทธิ์ไม่ให้เป็น
ไม่ให้ลงเลือกตั้งอ๋อก็ไม่เหมือน
ไม่ให้ลงเลือกตั้ง
ให้ลงเลือก
กันแสดงไม่เหมือนกัน
อาๆ
แสดงไม่เหมือนกันก็ผมผมผมเห็นในข่าวแต่ว่าต้องต้องอย่างนี้ว่าผมเนี่ยไม่ได้เห็นในตัวโพสต์หรือว่าอะไรต่างๆที่
ให้ลงเลือกตั้งเลย อืม
ครับ
ที่เป็นที่เป็นสาเหตุว่าทำให้โดนตัดสิทธิ์นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดจากจากการดูแล้วก็หลังจากคือจากการดูเนี่ยว่า ถ้าเกิดความผิดเนี่ยในมาตราไหนมันก็ต้องต้องถามทางนักกฎหมายครับว่าว่าผิดมาตราไหนก็น่าจะลงโทษมาตรานั้นซึ่งมาเห็นจากที่คุณปรินาที่บอกว่าเคยโดนมาก่อนคือผมผมผมไม่ตอนแรกผมไม่ไม่ทราบว่า
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ตัดสิทธิ์คือตัดสิทธิ์อะไรถ้าตัดสิทธิ์ทางการเมืองคือไปเลือกก็ไม่ได้ไปเข้าชื่อเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้เลยแต่อันนี้คือตัดสิทธิ์ลงไม่ให้ลงการเมือง
อืม อืมๆ ครับ ไม่ให้ลงใช่ครับ
อ๋อถ้าเกิดไม่ให้ลงเนี่ยก็คุณปรินา
อืม
ที่โดนมาวันนี้เขาโพสต์ผมมาเห็นที่เขาโพสต์
อาใช่ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันก็มีมีประเด็นว่าหนึ่งคือเขาบอกว่าไอ้การที่มาเอาผิดเขาเนี่ยที่เขียนนะที่ผมเห็นนะคือการเอาผิดเขาเนี่ยคือคุณต้องการ
อืม ใช่ครับ
balance หรือเปล่าสองฝ่ายว่าว่าเอ้ย
เออ ปารีณาโดนแล้ว
อนาคตอนาคตจะมีคนอื่นโดนก็เอาปรินาไว้ก่อนจะได้บอกบอกได้ว่าเออก็โดนกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้กลับมาดูว่าจริงๆโดยในความผิดซึ่งซึ่งอ่านจากที่เขาเขียนเนี่ยคือจากความผิดถ้าเกิดผิดโดยมาตราไหนเช่นทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทำผิดกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองทำผิดอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าที่เอาผิดตามตามตามคดี
อ้อ อ๋อ ครับ ครับ อืม
ที่ที่ ที่ที่กฎหมายกำหนด แต่พอเป็นจริยธรรมมันจะกว้าง
ครับ
แล้วพอกว้างเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ห้าปีสิบปีอย่างที่อาจารย์พิชายบอกไง
อืมๆ ครับ
กลายเป็นว่าตลอดชีวิตซึ่งพอตลอดชีวิตเนี่ยมันก็
อืม มันหนักนะ
มันก็หนักนะแล้วความความรู้สึกของเราคือ
เออ
คือเวลาใครทำความผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเขาไม่ผิด
อืม
ไม่ผิดตามข้อกฎหมาย แต่เขาไปผิดวินัย
อืม
อาจจะผิดวินัยตักเตือนหรือผิดวินัยร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันก็จะมีข้อกำหนดอะไรของเขาอยู่ไง
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าลักษณะนี้ว่าตัดสิทธิ์ไปตลอดตลอดชีวิตเลยเนี่ยก็ก็ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงต้องยอมรับว่าไม่เราไม่เห็นไง
ครับ
เราไม่รู้ว่าไอ้ข้อความ
ต้นเรื่อง
ที่โพสต์เป็นยังไงอะไรยังไงครับแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องคือคือคือในมุมผมก็คือคดีไหนก็ควรจะตัดสินด้วยคดีนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ๆ ๆๆ อื ม ๆ ๆ ครับ ๆ อะ เดี๋ยวเรื่องนี้เราคงได้มาขยายกันต่อ